การเผยแพร่ข่าวสารนี้อาจสร้างความรู้สึกตกตะลึงใจให้กับผู้อ่าน ทหารไทยพบทุ่นระเบิดใหม่ ในชายแดนไทย กัมพูชา แต่ทราบหรือไม่ว่ามีเรื่องราวอื่นอีกด้วย ในวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานถึงการร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนท้องถิ่นในการเปิดเส้นทางเลียบชายแดนไทย กัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตอบสนองต่อการรุกล้ำอธิปไตยไทยในช่วงก่อนหน้า และนี่คือจุดที่เรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลง นาวาเอกอุดมกุลศิริปัญโยเสนาธิการป้องกันชายแดน จันทบุรี และตราดเปิดเผยว่าในพื้นที่บริเวณบ้านหนองรีตำบลชำราก อำเภอเมืองตราดทหารไทย ได้ค้นพบทุ่นระเบิด PMN 2 และ Type 72 พร้อมกับลูกระเบิดหลายชนิด ซึ่งอาจเป็นการวางระเบิดใหม่ในฝั่งไทย แต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ ต้องการสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดน หรือเป็นการแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร คำถามเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจและอาจสร้างความคิดเห็นต่างๆ จากผู้อ่านอย่างไรก็ตามการเฝ้าระวังในพื้นที่ชายแดนยังคงต้องเป็นเรื่องสำคัญ และต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง